วันนี้พามาดูน้องหมาชิบะราคา หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ดูนะดูหูมันดิ
จริงเนี่ยพอมึงพูดแล้วกูคิด
หูบิน
นึกภาพตามเลย เหมือนหมาโดนผึ้งต่อย
อย่ามาบูลลี่เกานะ
อืม
นี่เน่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  เอ้ยอย่าเลีย อย่าเลียหน้าจอ
ไอ้หน้าพึ่งต่อย ไอ้หน้าพึ่งต่อยอ่ะไฮไฟไฮไฟโอเคไฮไฟโอเค
เล่นอะไรต่อดีนะ เล่นอะไรดี
เร็ว
ใครเรียกฉัน ใครเรียก
ได้ยะ ได้ยะ
ได้วะไปแล้ว
ได้วะ ได้วะ
ตาแว่นนี่คือใครนะ ขอดมหน่อย ขอซุกหน่อย งาบ อุ้ยอุ้ยงาบนิ้ว งาบนิ้ว
เขาบอกว่าช่วงนี้ว่าช่วงปิรันย่า
อุ้ย ชื่อช่วงน่ากลัวมาก
ดูนิ้วขาดปะ
นี่คือหมาพันธุ์ชิบะอินุจากประเทศญี่ปุ่นราคาไม่เท่าไหร่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท คุณพระ ส่งตรงลงเครื่องมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ และชื่อมันคือเจ้าไดยะที่พี่แมนตั้งให้นะครับ จริงๆแล้วชิบะอินุเนี่ยเป็นสายพันธุ์สุนัขที่มีขนาดเล็กที่สุดในบรรดาสายพันธุ์ดั้งเดิมของญี่ปุ่นทั้ง หก สายพันธุ์ อินุเป็นคำภาษาญี่ปุ่นครับแปลว่าสุนัข ชิบะแปลว่าพุ่มไม้ หรือในภาษาท้องถิ่นนากาโนะคำว่าชิบะก็สามารถแปลว่าเล็กได้เช่นกันนะครับ ชิบะเป็นสายพันธุ์ที่รักความสะอาดและมักจะทำให้ตัวเองนั้นอยู่ในสภาพที่สะอาดอยู่เสมอ เราก็เลยมักจะเห็นมันเนี่ยเลียอุ้งเท้าและขาเหมือนกับแมวนั่นเอง ใครอยากติดตามความน่ารักของมันติดตามได้ที่นี่เลย